สวัสดีครับผมคนอีสานบ่าวพันธุ์เมืองครับผม อ่ะพบพอกับ กับย่างหอยเชอรี่ครับผม ย่างหอยเชอรี่จิ้มแจ่วครับมื้อนี้นะครับ ได้มากระตาหนึ่งครับผมหอยเชอรี่แต่หัวใหญ่ๆหัวใหญ่เลยล่ะ เป็นไงครับมาเด้อครับเด้อ เดี๋ยวผมลงไปตำแจ่วนะครับเดี๋ยวมันติดสุก กินไปน้ำย่างโอ้ ดังไฟเลยเตาถ่านย่างดีๆครับผม หอมๆเดี๋ยวไปตำแจ่วนะครับ นี่ครับ มีพริก แล้วก็หอมแดงกระเทียมครับผม ตำรวมเข้ากันไปเลยครับผม หั่นก่อนครับ มันอันใหญ่โพด ยังตำแหลกง่ายครับผม สวัสดีครับ นะครับมากินย่างหอยกัน จุ่มไก่สุกเวลาคือ แบบผมบ่เน้นน้ำเลยครับผมจะเฮ็ดแบบเข้มข้นแบบ เปียกๆผงๆหน่อย จัง ได้รสชาติอีกอย่างหนึ่งครับ โอ้แดดเกิน นี่แหละครับเครื่องปรุงผมมีสองอย่างสามอย่างครับผม นาว ตำละเอียดแล้ว แดงจึ้งครึ่ง สมๆหน่อยครับ แต่บ่บ่เน้นน้ำ ผงชูรส ใส่หลายเสียบหลายคือว่าล่ะ ครับเกลือ อ่ะ ได้การแล้ว อย่างนี้ครับผม โอ้ย หิวเข่าวะ กินใหม่เลยครับข้าตำน้ำจิ้มอยู่ โอ้หน่วยไง ใหญ่จังเลย กินทั้งนอกก็ได้ครับลม ลมขนาด โอ้สดครับ สดได้เนาะ หามาไหว้ สำนีก่อน เดี๋ยวกินไม่ทันครับผม นะครับมาบัดที่นี่ โอ้ยซุ่มดีครับตับเจียวใหม่เบิด นี่ครับ อืม อืมสุดยอดเลยเหนียวนุ่ม ในใบบานไฟครับผม งอไปเลย โอ้ เผ็ดขนาดเลยแก้ว นี่ใบหูเสือครับผม แต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยครับพี่นี่ เฮ็ดอย่างเดียวมันแกกินเลยใครอยู่ครับผมได้จกกินตาจกตาออกความ อืม หอม จือวะ โอ้ย โอ้ฮ้อนคัก เบิดแล้วรถนี่ครับผม อืม ฮ้อน ทั้งทั้งแสบทั้งฮ้อนครับผม โอ้ สุดยอดไปเลยครับ เดี๋ยวผ่ามาเสร็จมือก่อนครับ เอานะ สุกยัง โอ้สุกแล้วครับผม โอ้แต่ว่าร้อน ต้องเอาออกเข้าไปก่อนครับร้อนปวด แจ่วมักแล้วครับแจ่วรายการเดียว ลองมาดูครับสูตรนี้ เปิดปากมันออก โอ้ยโอ้ย โอ้ย น้ำมันออกเบิดมันสินั่นครับมันสิใหม่ไว้ มันสีเหลียวร้อน กินสมุนไพรกันครับมื้อนี้ ว่านไฟ เขือคืน ใส่ไปเบิด นะ บ่ายบ่ได้มันฮ้อน โอ้ฮ้อน เออครับ ร้อนๆอยู่เลย ได้น้ำแห้งครับ เอาออกมาครับผม นี่มันจะไหม โอ้น้ำหอยหลายเนาะ หล่นเลยครับ จนล้นเลย โอ้ยอย่าหน่อยลูกหลายนี่ เอาออกมาไว้มันร้อนโพด โอ้ กินก็ยาก กินบ่ฮ้อนบ่แซ่บครับผม เบิดละตี โอ้ย เอาตาออกครับประทิน ชึบ โอ้ยร้อน ธรรมดาแหละครับแนวแซ่บ ต้องอดทนเอาไว้หน่อย โอ้ย ร้อนปานใดก็สิอดเอาครับผม โอ้ยสุดยอด อ้าวเอานี่ เขือใส่กับแซ่บเหมือนกันครับผม สามหัวไปเลยครับ มันเต็มกระตายเลยครับหอย โอ้แจ่ว ยังเหลือเยอะครับผม โอ้ย ไว้รอบครับออกก็ไว้ดีกว่ามันฮ้อน สุกแล้วล่ะ สุกแล้วล่ะ ย่างมาอีกรอบ สดๆไปเลยครับ เหลือเยอะ ร้อนนี่ เราดีกว่าร้อนพด มือนี่ขึ้นลมแต่ครับ ลมอีหลีเด้อมือนี่ ลมพายุอีหยังอีกเนาะ ฮึ อันนี้ก็ฟงออกมาสั่น โอ้ย ฟงออกมาแล้วครับมันระเบิดอยู่ไกลบ่ได้ตัวนี้ นี่สีหัวเมื่อกี้นี่ครับ ใกล้ไปเลย สองหัวครับนี่ อืม บ่สู อืม ไฟสิดับก็ไฟ สุดยอดเลยครับมักจะมัน นุ่มๆ โอ้แก้วรายการ เบิดแล้ว รอขึ้นหนีครับ แบบมันเด็ด รสหนีอยู่คือ ทานจากเบิดหลัก แต่นี่จะกี่สุกสุกเด้อย่างกินทั้งสี่แล้วครับมันสดสุดยอดแล้ว โอ้น้ำหอยในมันหลายกระดอกกระเดีย ทานผมหมดบุหลัก ใส่เจียวลงข้างล่างเลยว่า ใจเย็นๆครับผม รอให้มันสุก ในการแล้ว นี่นะครับลมทั้งลมทั้งแดดครับมือนี่ เนี่ยลมแห้งอีดี ครับเขาน้ำซ้ำปลา โอ้ งามมาเด้อ โอ้โห ลมพักทะลุแน่นะครับผม อันนี้ฟาร์ม วันผมเลี้ยงตั๊กแตนด้วยนี่ครับ ช่วงเมื่อกี้นี่ผมมาเฮ็ดคอกมันฝนตกครับโพด ผมก็เลยเลี้ยงตั๊กแตนข้อแหวนข้อขวดแหละครับผม นี่แหละครับ ลองเลี้ยงลองเบิ่งแต่ว่ายังได้ไข่อยู่หรอกครับตอนนี้ อันได้ไข่ยังสิบอกอีกเที่ยครับผม ใครสนใจตั๊กแตนข้อแหวนข้อขวด นะครับ มันกำลังจับ คู่กันอยู่ อันนี้ผมไปไต่มาเองนะครับตั๊กแตน แต่ว่าผมสิมา ล่อเอาไข่มันล่ะครับผม อันได้ไข่มาเดี๋ยวผม บอกใครอยากได้สั่งจองมาเลยครับผม อันนี้เดี๋ยวผมเทสอีกคอกนึงเลยยังได้เฮ็ดแล้วอยู่ครับ เขาจะเฮ็ดคอกเดียวแต่ว่ายังได้ผลผลิตซื่อยังได้ไข่มันอยู่ครับ นี่ครับหญ้าผมก็หญ้า คุณพ่อเพิ่นเลี้ยงงัวแหละครับหญ้านี่เตียหญ้านะครับ เอาแบบ วัตถุดิบให้มันคืออยู่เฮาไปไต่มาเลยครับ แต่อันนี้มึงเนี่ยมันกินใกล้แปลนเบิดแล้วครับเดี๋ยวผม เดี๋ยวกินเก่งอีหลี ยอมรับเลย นี่ครับกินเก่งอีหลีจนเปลี่ยน เปลี่ยนหมดแล้ว โอ้ยสุกบ่น้อสุดนี่ครับผม นี่ ยังอยู่ในกระตาอีกเพียบครับผม แก้วผมก็เหลือเยอะ พอดีกันอยู่แล้วครับ ซุมผมกินไปเมื่อกี้นี่โอ้ยแซ่บๆครับผม ได้การได้การอยู่ดีมีแห้งครับพอๆกันไหมกับ บ่าวไทยบ้าน คนอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วครับผม นี่แหละครับวิธี การอยู่การกินแนวมักผมเลยแหละครับหอยนี่ครับผม ฝากติดตามทั้งเพจพร้อมเลยนะครับเด้อคนอีสานบ่าวเมืองครับ ช่อง YouTube เพื่อกันแหละครับผมซื้อคือกันเบิดครับผม ทั้งเพจทั้ง YouTube อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ